วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 ขอนำส่งการแบ่งปันเกี่ยวกับคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 78 และคำอำนวยพรในเดือนแห่งการให้อภัย ในหัวข้อ พลังแห่งความอ่อนละมุนสามารถให้โลกเป็นระเบียบเรียบร้อยได้ ประโยคที่ว่า อ่อนพิชิตแข็งได้ นุ่มพิชิตแกร่งได้ ผู้คนทั่วหล้ารู้ดีแต่ทำไม่ได้ ประโยคนี้หมายความว่า น้ำมีคุณสมบัติที่อ่อนนุ่มและยืดหยุ่น หยินมีคุณสมบัติที่สงบนิ่ง แต่น้ำสามารถดับไฟได้ หยินสามารถสลายหยางได้ ความสงบสามารถสยบความหุนหันพลันแล่น เหตุผลเหล่านี้ทุกคนล้วนทราบดี เพียงแต่ผู้คนเคยชินกับการบัญชาของสมอง ปล่อยตัวตามการชักจูงของความทะยานอยาก ตลอดจนห่างเหินจากสัญชาตญาณที่อ่อนละมุน นานวันเข้า ความเคยชินที่แข็งแกร่งนี้สั่งสมจนกลายเป็นโรค แม้จะรู้กฎ แต่เมื่ออยากทำให้ได้อีก กลับยากจะเอาชนะความเคยชินของการคิดเสียแล้ว ดังนั้นจึงกล่าวว่า อ่อนพิชิตแข็งได้ นุ่มพิชิตแกร่งได้ ผู้คนทั่วหล้ารู้ดีแต่ทำไม่ได้ เต๋าที่ยิ่งใหญ่เรียบง่ายที่สุด การรับรู้นั้นง่าย แต่การปฏิบัตินั้นยาก ตัวอย่างเช่น เต๋าที่ยิ่งใหญ่อ่อนละมุน แต่ผู้คนจำนวนมาก ควบคุมความแข็งแกร่งไม่ได้ เต๋าที่ยิ่งใหญ่อ่อนน้อมถ่อมตน แต่ผู้คนจำนวนมาก ควบคุมการวางตนเป็นใหญ่ไม่ได้ เต๋าที่ยิ่งใหญ่ไร้อัตตา แต่ผู้คนจำนวนมากควบคุมความเห็นแก่ตัวไม่ได้ เต๋าที่ยิ่งใหญ่โอเหวย แต่ผู้คนจำนวนมากกลับควบคุมการกระทำที่เหลวไหลไม่ได้ ดังนั้นการรับฟังเต๋านั้นง่าย การฝึกฝนเต๋าสิยาก การพูดถึงเต๋านั้นง่าย การปฏิบัติตามเต๋าสิยาก การเข้าใจเต๋าง่าย แต่การมีเต๋ายาก เพราะเต๋าอยู่ในดวงจิต ผู้อื่นไม่อาจออกแรงได้เลยแม้แต่น้อย มีเพียงตนเองที่ต้องยกระดับความตระหนักรู้ ใช้ความหมั่นเพียรต่อภายในของตน จึงสัมผัสกับเต๋าในดวงจิตของตนได้ เหตุใดเต๋าที่ยิ่งใหญ่จึงปฏิบัติตามได้ยาก เพราะความเคยชิน การยอมรับและความเข้าใจของคนเราเป็นตัวกำหนดการคิด การคิดกำหนดพฤติกรรม เมื่อสั่งสมพฤติกรรมจนถึงระดับหนึ่งจะเคยชิน จนเป็นธรรมชาติ แล้วหยั่งรากลงสู่ส่วนลึกของจิตวิญญาณ ทันทีที่ปรากฏเงื่อนไขที่คล้ายกันขึ้น จะกระตุ้นการตอบสนองของจิตใต้สำนึก กระบวนการนี้ไม่ต้องผ่านสมองใหญ่แต่อย่างใด นี่คืออุปนิสัย การเปลี่ยนแปลงอุปนิสัยคือเส้นทางของการฝึกปฏิบัติที่จำเป็นต้องผ่าน หากอยากแก้ปัญหานิสัยที่ไม่ดี ต้องเริ่มลงมือจากมีและไร้ทั้งสองด้าน จึงใช้ความเคยชินใหม่แทนที่ความเคยชินชุดเก่าได้ การฝึกฝนด้านมี หมายถึงต้องหมั่นเพียรทำแบบฝึกหัด ขอเพียงในยามปกติยืนหยัดฝึกฝนทักษะพื้นฐานของการยิ้มแย้มอยู่เสมอ สำนึกบุญคุณอยู่เสมอ เคารพยำเกรงอยู่เสมอ ยึดมั่นในคุณธรรมอยู่เสมอ และชำระล้างอยู่เสมอ หากขณะที่ฝึกฝนทำได้ยอดเยี่ยม เมื่อบททดสอบมาถึงจึงทำได้ยอดเยี่ยม การฝึกฝนทักษะด้านไร้ ต้องเข้าใจเหตุผล การเข้าใจเหตุผล ต้องขุดรากถอนโคนเนื้อร้าย ออกจากการยอมรับและความเข้าใจ และแก้ไขการคิดให้ถูกต้อง เหตุใดคนเราจึงมีท่าทีที่รู้ดีแต่ทำไม่ได้ต่อเต๋า ในคัมภีร์เต้าเต๋อจิงบทที่ 53 ได้ให้คำตอบว่า ทางสายใหญ่แม้จะราบเรียบยังมีคนชอบเดินทางผิด กล่าวคือ เต๋าที่ยิ่งใหญ่คือหนทางแห่งความสงบสุขที่ราบเรียบ เมื่ออูเหวยจึงไปถึงได้ ไม่เรียกหาแต่ได้เอง ดังนั้นจึงเรียกว่าราบเรียบ แต่เส้นทางเต๋าที่ราบเรียบและกว้างใหญ่เกินไปนี้ ทัศนวิสัยอันคับแคบของมนุษย์กลับดูคล้ายไม่มีเส้นทางให้เดิน นี่เป็นเพราะสภาวะจิตต่ำเกินไป วิสัยทัศน์จึงถูกดึงให้ต่ำลงมาด้วย จึงมองไม่เห็นการไกล ดังนั้น เพื่อแสวงหาผลประโยชน์ส่วนตนแล้ว พวกเขาจึงมักริเริ่มสร้างวิธีการของตนขึ้นใหม่ เพื่อให้ลงแรงน้อยแต่ได้ผลประโยชน์มาก ใช้วิธีแซงทางโค้งให้ปรากฏเป็นจริง แต่หารู้ไม่ว่าชีวิตคนเรามีกฎแห่งกรรมของตน แหล่งที่ได้เปรียบทั้งหลายก็เป็นแหล่งที่เสียเปรียบด้วย เพราะเส้นทางเล็กทุกเส้นล้วนอยู่นอกวิถีที่ถูกต้อง หากไม่แก้ไขการยอมรับและความเข้าใจที่ผิดพลาดนี้ เมื่อประสบกับบททดสอบจะหวั่นไหวได้ง่าย เพราะจิตยังขาดความสามารถในการวินิจฉัย คนเราจะนิ่งได้อย่างไร อันที่จริงเราทุกคนล้วนมีเต๋า การรับฟังเต๋าก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่ตนต้องใช้ความหมั่นเพียรต่อภายใน ยืนหยัดไม่ท้อถอย จึงสามารถสัมผัสเต๋าในดวงจิตตน และเริ่มต้นบทใหม่ของชีวิตได้ จากอาจารย์เจ้าเมี่ยวกวอ วันที่ 9 กรกฎาคม 2567 เผยแพร่วันที่ 2347